การตัดผมของเราละเอียดมากเลยนะคะ นี่เลย
ตัดผมเราใช้สองคนเลยนะร้านเรา
มีคนจับหนึ่ง คนซอยหนึ่ง อันนี้คือท่านั่งของช่างนะคะ ให้เห็นนิดนึงว่าทุ่มเทมาก ดู
เทคนิคของเราไม่เหมือนใครนะเอาจริง ใครเห็นก็งงตัดผมอะไร แต่ลูกค้าบอกว่า ร้านเราตัดผมแล้ว <laughs> อะไรนะคะ มันเป็นอะไรนะ
ตรงปกแล้วก็เวลามัดขึ้นคือสวยเลยค่ะ
ตรงปกแล้วก็เวลามัดขึ้นคือสวยลูกค้าก็คือไปตัดมาหลายๆร้านนะแต่รู้สึกว่ามาตัดที่เนี่ย
ดีสุดค่ะ
มันดีสุดขอบคุณค่ะ คือเราละเอียดทุกชั้นนะเราไม่ได้แบบ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้
อันนี้น้องจะเป็น layer นิดนึงแล้วนะ อันนี้คือฐานล่างนะแค่นี้
ๆนี่เลย ก็คือจะมี นางแบบยืนจับ ทีละชั้นนะคะ ดูจากการไล่ layer และ curve นี่เลย
อันนี้เป็น layer เราก็จะให้มันดูเป็น layer นิดนึงนะคะ ไม่ได้เชื่อมกันหนักมากก็คือมี จะเป็น
เก้าอี้ตัวนี้มีประโยชน์
โอเคค่ะ ผมยาวๆเยอะๆเนาะตัดออกน่าจะเบา
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
นี่คือเสร็จ
เสร็จแล้วสวยมากเลย layer สวยมากเลย
เปิดให้ดู เปิดให้ดูให้น้องเสยให้ดูไม่ใช่เปิดให้ดู ต้องให้น้องเขาเดินเสยเหมือนคลิปเขาหน่อย มันจะตกลงมาเลย พี่ไม่อยากตัดข้างนี้เยอะผมข้างล่างมันจะบางมันรู้สึกผมมันมีแต่ว่า ความรู้สึกมันตัดไปยาวมันยาวมันน่าจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าตัดมันรู้สึกสั้นๆหายๆไม่รู้หนาๆเลยนะ ผมหนาเนี่ย layer สวยทุกคน นางแบบที่เราเห็นตามเล็บก็จะหนา ผมเขาก็หนา มันก็เลย work
สวยเลยโอเค สวยค่ะวิวค่ะ
สวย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 แล้ว
โอเคหันหน้ามาเลย โอ้ยสวยมาก สวยมาก